นะครับใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ได้เห็นกันนะครับได้เห็นกันบางคนก็ขอแต่รัฐบาลรัฐบาลก็ เอา ยังไงกันเนี้ยนะพ่อให้ไปแล้วเนี่ยมันจะซื้อได้ไหม เนี่ยเว็บเปิดมามันจะเหลียดรถไหมนะครับเดี๋ยวให้สมาชิกแทงก่อนแต่ลอตเตอรี่พอซื้อได้เนาะแต่ว่าอาจารย์ยังยังซื้อยังไม่ค่อยได้นะเลขสามตัวอ้าวเดี๋ยว ตำไทยนะมีตำลาวแล้วตำไทยนัวนัวแซ่บๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ รัฐบาลไทยชุดเดียวเอ่อเม็ดเดียว นะครับเดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหาซื้อลอตเตอรี่เพราะว่า เดี๋ยวมัน ไปชนกับเลข ชาวบ้านเขาเดี๋ยวซื้อไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยว ไปชนกับเลขแม่น้ำหนึ่งหรืออะไรนะครับงวดเมื่อกี้ นะวิ่งไปออกของเขาเฉยนะครับแทนที่มันจะมาห้าศูนย์เจ็ดของอาจารย์ก็ไปห้าหนึ่งเจ็ดของเขานะครับของเขาพลังพลังดึงดูดไปเยอะกว่า อ่า อ่านึกว่าหนึ่งเจ็ดมันออกแล้วจะไม่กลับมาออกอีกนะครับ ยังยังออกมาได้นะยังแปลกยัง งงอยู่นะ ยังงงอยู่อ่าวันนี้นะครับใครเพิ่งเห็นครั้งแรกก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะ กด กดให้กำลังใจนะครับอย่ากดหัวเราะถ้าหัวเราะระบบสูงเนี่ยนะมันจะเป็นการแบนในตัวนะนะครับนะหรือ นะมันจะเป็นการแบนเพราะตั้งค่าในรายการการสูงนะครับถ้ากดถูกใจกดอะไรเนี่ยมันเป็นการปฏิสัมพันธ์ในในในเพจนะครับเพจนะครับที่ทุกคนเห็นไม่ใช่ Facebook นะครับนะ นะ เพจก็สร้างจาก Facebook นะครับมันจะ แตกต่างกันเดี๋ยว เนี่ยมาสามเพจแล้วโดนปิดแต่ว่าอันนี้มันขึ้นกันว่าสุ่มเสี่ยงต่อการถูกระงับ แต่ว่า เฟซที่ดูแลนะครับของ เพจนี้นะครับชื่อ อาจารย์กรพารวยมันตรงกันกับเพจ นะครับก็โดนโดนปิดและก็โดนจำกัดการใช้งานด้วย นะ เดี๋ยวอาจารย์สร้างเพจไว้ละสำรองแต่ว่าจะไปดูดวงให้นะครับก็เพจเดิมของอาจารย์นั่นแหละมันตายไปกับเพจกรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี จะดูดวงเฉพาะวันวันโกนวันพระให้นะครับให้ฟรีทุกหนึ่งเอ่อคนละหนึ่งคำถาม นะ วันโกนวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระวันโกนนะวันนี้วันพฤหัสถ้าวันโกนมันตรงกับวันเอ่อหวยลาวพัฒนาจะจะไม่เข้านะครับมาหวยลาวพัฒนาก็จะเสร็จเกือบสองทุ่มสามทุ่มเดี๋ยวมันจะต่อสามรัฐดาวโจรถ้า มันตรงวันโกนตรงวันเสาร์อาทิตย์อ่าได้นะครับถ้าวันโกนตรงวันวัน ปกตินะก็จะเลื่อนเป็นวันวันพระนะเดี๋ยวจะให้นะครับนะเดี๋ยวฝากเพจเพจใหม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพจเดิมนั่นแหละชื่อเดิม นะครับอาจารย์กรพยากรณ์ไพ่ยี่สี่นะครับนะเพจเดิมของอาจารย์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับตั้งแต่ก่อนก่อนกาฬสินธุ์ เอฟ ซี นะครับ นะเพจนี้ มันก็ตายไปพร้อมกับกรกาฬสินธุ์นะครับกรกาฬสินธุ์ยุค เมื่อเดือนธันวา ปีหกสามนะครับ หวยรัฐบาลไทยออก ล่างบนนะแปดสี่เก้าสี่บนล่างนะครับโดนบล็อกโดนนะเพราะว่าเพจไม่ได้ตั้งผู้ดูแลเพจไว้ตายไปด้วยกันเพราะเพจนั้นก็เพิ่งจะ ดูดวงให้ลูกค้าอยู่ประมาณเดือนเดือนหรือเกือบสองเดือนนะครับนะก็ส่วนมากก็ลูกค้าไปที่รู้จักของต่างประเทศนะครับก็นะเพราะนั้นฝากทุกคนแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันแล้วกันนะครับนะ ตำไทยนะครับตำไทย ใส่ทุกอย่าง จะได้นัว มาไม่ทันจะ ขอใหม่นะ มาไม่ทันมันอยู่ไกลกันเสียดอนี่เนาะ ไฟล์แต่ละภาพทั้งตำไทยทั้งตำอันเนี้ย อาจจะเลื่อนหาโอเคนะมาไม่ทัน ตำลาวกับตำไทยเนาะ มันสิบ่มัวกันบ่เนาะทั้งตำไทยทั้งตำลาวนี่เนาะ อยู่คนละเครื่อง <laughs> มันอยู่ในเครื่องที่กำลังกำลังไลฟ์อยู่นะครับภาพทุกอย่าง นะอันนี้จะเอามาจากในห้องไลน์ให้นะครับเดี๋ยวจะลงไปเอาภาพในห้องไลน์ ที่อาจารย์ปักในโน้ต มาให้นะครับ นะเดี๋ยวแชร์ไปนะครับคุณเรนูนะ ยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์แล้วค่อยไปกอดูนะครับกอดูเห็นหมดนั่นแหละตั้งแต่อาจารย์ไลฟ์ครั้งแรกจน สิ้นสุดการไลฟ์นะครับที่มาไม่ทันก็แชร์ไปเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับคนที่รอตำไทย ใส่ปูเค็ม <laughs> นัวๆเด้อพี่น้องอ่ะตำไทยเด้อ จะจะเอามาจากห้องไลน์นะครับอาจจะภาพจะชัดไม่ชัด มันไม่ใช่ไฟล์ของมัน เห็นไหมเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูกัน นี่เครื่องนี้ นึกว่ามีอยู่นะ อ่ะ นะครับชัดไม่ชัดก็แจ้งอาจารย์นะครับเดี๋ยวจะเอาต้นฉบับมาให้ดู อ่ะตำไทยนะครับตำไทยตำโคราชเออ นะจะได้เห็นเนาะอ่ะโอเคตามนี้นะครับตำไทย นะนัวนัวนะครับ จากผมกรกาฬสินธุ์นะครับตำไทยประจำงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกสี่นะครับตำไทย นะตำไทยนะครับ เนี่ยมันจะชัดไหมล่ะ เม็ดเดียวครับทุกคน เห็นไหม ทำไมโอ้ อันนี้เอามาจากห้องไลน์ ชัดไหมอันนี้เม็ดเดียวนะครับ นี่คือเม็ดเดียว ตามนี้นะครับ ประหยัดตังค์นะเล่นตามนี้แหละนะอาจารย์ยังโชว์ลอตเตอรี่เลยนะอันนี้คือเป็นบางส่วนนะครับลอตเตอรี่เพราะว่าอาจารย์ถ่ายไว้ตั้งแต่วันแรก นะนะจริงๆก็หาซื้อไว้เยอะต้องได้สามตัวเลยนะครับสองตัวไม่เอา เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยอืม นะให้ไปห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเพราะว่ามันออกไปแล้วนะครับนะออกหนึ่งเจ็ดออกกับหนึ่งหกไปแล้วงวดก่อนไม่นึกว่ามันจะกลับมาออกมาอีกนะครับวิ่งชนเขาเฉยเลยนะเลขแม่น้ำหนึ่งยังวิ่งชนของเขาเลยขนาดออกมาแล้วนะครับ อ่า เอาตามนี้นะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะนะไปหาซื้อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปชนเขาอีกเดี๋ยวซื้อไม่ได้หาซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะประมาณนั้นนะเผื่อ ได้รางวัลใหญ่ๆนะครับ เผื่อได้รางวัลใหญ่ๆเขานะครับประมาณนี้แหละ นะจะได้มีโชคมีลาภนะครับสำหรับใครอยากเข้าห้องไลน์ของอาจารย์นะครับสำหรับ ดูแนวทางทุกๆแนวทางก็ ทัก inbox เพจนะครับหรือดูตามไฟล์ภาพที่มันมีไลน์นะครับไลน์ของอาจารย์ at นำหน้ากรกาฬสินธุ์ศูนย์สองเป็นภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์ให้ครบทุกตัวอักษรนะครับ at แล้วก็ K O R N K A L A S I N ศูนย์สองนะครับนะประมาณนี้ใครยังไม่ ไปกดติดตามเพจนะครับอาจารย์กรพยากรณ์ไพ่ยี่สี่เดี๋ยวจะผ่องถ่ายไปเพราะว่า อ่ามันมันผิดกฎชุมชนทุกเพจไปหมดแล้วนะครับนะลองลองสร้างนะเพราะว่าเพจนั้นจะไม่ลงแนวทางจะไปพูดทางวาจาจะไปไลฟ์อย่างเดียวนะคงไม่ผิดการไลฟ์สดไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดถ้าลงไฟล์ภาพอะไรต่างๆมัน มันจะผิดขอ อีกทีเพิ่งแคปไม่ทันแชร์ไปนะครับนะเห็นข้อความเมื่อกี้แชร์แล้วค่อยค่อยไปกอดูเห็นหมดนะครับนะแชร์แชร์ไปเฟซของเรานี่แหละนะครับนะแชร์ไปแล้วก็ไปนั่งดูนะอาจารย์พูดอะไร นะ โชว์ภาพอะไรนะมันก็จะเห็นมันไปขึ้นของเราทั้งหมดงูเหลือมเข้าบ้านอาจารย์บ้านเลขที่หนู อ่าเนี่ยมันตัวที่มันออกงวดเมื่อกี้แหละนะอาจารย์ได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะครับไปถวายโฉนดที่ดินที่วัดหลวงพ่อรวย นะวัดหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ อยุธยาเอ้ยเรียกมันออกมาแล้วนะครับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง มันจะใช่เหรอมามาฝันก็มันอ่ะสู้เลขเราไม่ได้เลยครับห้าศูนย์เจ็ดเพราะว่าหลักร้อยของเรามันก็ ไม่ทำให้ผิดหวังเนี่ยมันก็เห็นห้ามาแล้วมันก็ เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลย <laughs> อ่ะ